ปตทแข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สืบเศรษฐกิจนะคะ พบกับเราสองคนเช่นเคยค่ะทรายเบญจมาลันค่ะ
จตุรงค์ก่อแก้วครับ
วันนี้มีอีกหนึ่งประเด็นที่โอ้โหถูกพูดถึงกันอย่างร้อนแรง
อืม ครับ ใช่ใช่
เพราะว่ามาติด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 กันเลยนะคะสำหรับ
มาติดติดกันเลย
เศรษฐกิจไทยภาพรวม
ใช่โดยเฉพาะรัฐบาล
ค่ะ
ต้องออกมาต้องออกมาเรียกว่าเอ่อ
ชี้แจง
ชี้แจงว่าทำไมมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะก็คือการปรับลดมุมมองของประเทศไทยเป็นเชิงลบ
ค่ะ อืม
อืมเออจริงๆจริงๆก็คืออันนี้ไม่ใช่อันดับเครดิตใช่ไหมฮะก็คือปกติ
ค่ะ
Moody's จัดอันดับเครดิตประเทศไทยอยู่ที่อ่า บี เอ เอ
อา
หนึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อันดับเครดิตยังคงเดิม
คือเรียกว่าความน่าเชื่อถือยังเท่าเดิม
ยังเท่าเดิมใช่
แต่ทีเนี้ยเขามีการคาดการณ์หรือว่ามองแนวโน้มในอนาคต
เออแล้วก็มองประเด็นโดยเฉพาะประเด็นหลักก็คือการประกาศขึ้นภาษีของสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
เออซึ่งประเทศไทยเราก็โดนไปด้วยสัก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็คือภาษีตอบโต้
อืม
ซึ่งเขาให้เวลา เก้าสิบ วัน
ค่ะ
เก้าสิบ วัน เพราะฉะนั้น Moody's ก็เลยมองว่าถ้าภายใน เก้าสิบ วันนี้นโยบายของทรัมป์ยังออกมาเหมือนเดิม
อืม
แล้วถ้าประเทศไทยเราไม่ปรับตัวหรือว่าไม่ปรับวิธีการดำเนินทางเศรษฐกิจเนี่ยมีโอกาสที่อันดับเครดิตเนี่ยจะถูกปรับลดลงต่ำกว่า บี เอ เอ หนึ่ง
อื้อฮือ
เออ
คือพอคนได้ยินคำว่าลบปุ๊บเนี่ย
เออ
<chuckles> มัน มันกลัวแล้ว
มันรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยเขาลดเครดิตเราหรือเปล่า
มันหวาดระแวงแล้ว
เออใช่
คือจริง ๆ เหมือนเป็นคำเตือนอะนะคะ
ใช่
ว่าถ้ายังไม่ปรับปรุงหรือว่ายังไม่มีแนวทางในการแก้ไขที่เห็นเป็นรูปธรรม
อืม ครับ
หรือว่าเห็นผลชัดเจนกว่านี้เนี่ย ในอนาคตเนี่ยไม่แน่อาจจะถูก
เออ ครับ
ปรับลดลงได้
ใช่แต่ถ้าเราสามารถที่จะปรับปรุงวิธีการทางเศรษฐกิจได้เนี่ย
ค่ะ
อันดับก็อาจจะคงอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะหรือว่าถ้าเราสามารถทำอะไรที่มันแบบว่าเอ่อดีขึ้นเนี่ย
อืม
เผลอๆอันดับเครดิตอาจจะสูงกว่าปัจจุบันก็ได้
ใช่
ใช่ไหมฮะครับ
แต่ทีเนี้ยกระแสมันร้อนแรง เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่นาน ไอ เอ็ม เอฟ
อืมครับ
ก็เพิ่งจะประกาศใช่ไหมคะ
อืม
การจัดอันดับออกมา
ครับ
แล้วก็มีการคาดการณ์ตัวเลข จี ดี พี การเติบโตอะ
อืม ใช่
แล้วไทยเราเนี่ยเป็นเหมือนจะประเทศเดียวในอาเซียนไหมคะที่ต่ำสอง
ใช่รู้สึกจะหนึ่งจุดแปดมั้งที่มูที่
ใช่
ไอ เอ็ม เอฟ ปรับล่าสุดใช่ไหมฮะ
ใช่
ก่อนหน้านี้ ไอ เอ็ม เอฟ มองเราจะอยู่ที่ประมาณสักสองจุดหก
ไปถึงสาม
เออประมาณนั้น
แต่ว่าพอ พอปรับ พอมีเรื่องของภาษีทรัมป์ออกมาเนี่ย
อืม ครับ
แล้วก็ปรับอีกทีนึง มันกลายเป็นว่าไทยเนี่ยลงต่ำกว่าเพื่อนเลย
อืมซึ่งเขามองที่กระบวนการ รู้สึกว่าเสถียรภาพทางการเมืองด้วย
ค่ะ
ที่อาจจะแบบดูยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แล้วก็นโยบายทางด้านการคลัง
อืม ค่ะ
ที่ก็ยังดูว่าอาจจะถ้ารัฐบาลยังดำเนินการในเชิงเรียกว่าแจกแจกเงินโดยเฉพาะเอ่อโอ้โหแล้วยังเออแล้วยังมีกลุ่มใหญ่ด้วยนะที่รัฐบาลเคยบอกว่าจะแจกก็คือกลุ่มอายุเท่าไหร่นะฮะอ่าจนถึงหกสิบอ่ะ
Digital Wallet อา
เอ่ออันนี้กลุ่มใหญ่มากเลยนะเอ่อ
ค่ะ ที่ยังไม่ได้อะนะ
ที่ยังไม่ได้ก็คือ
ค้างกันอยู่ตอนเนี้ย
เฟสสี่ <laughs> เฟสสี่แต่ก็บอกว่าตอนนี้เฟสสามเนี่ยก็ยังลำบากอยู่เลยถ้าสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เนาะ
ค่ะ ใช่ๆ
อืม
พูดถึงรัฐบาลดูท่าทีของรัฐบาลนิดนึงนะคะสำหรับการออกมาประเมินของ
ครับ อืม
Moody's ในครั้งนี้เนี่ย
ครับ
อย่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณพิชัยนริพพันธ์
ครับ
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์เลยนะ บอกว่าถือว่าเป็นการประเมินที่เร็วเกินไปนะคะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่จบเลย แล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการเจรจาอยู่
ครับ
คือไทยเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปเจรจาเลย
อืม ครับ
จากนี้ถ้าเกิดว่าเจรจาแล้วออกมาผลออกมาดีเนี่ยก็อาจจะดีกว่านี้ก็ได้
อืม
นะ การจัดอันดับก็อาจจะออกมาดีกว่านี้อย่างที่พี่ป้อมบอกอะ
ใช่ แล้วก็อย่างที่น้องทรายบอกอะก็คือว่า Moody's มามองนี่ก็ไม่ได้หมายถึงว่า Moody's มาปรับลดเครดิตเพียงแต่ว่าเขา
คาดการณ์
คาดการณ์แล้วก็ให้เราปรับ
ค่ะ อืม ทีนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งเรื่องที่กรณีที่รัฐบาลจะกู้เงิน
อืม
แล้วก็บอกว่าการที่รัฐบาลเนี่ยจะจะกู้เงิน
ครับ อืม
ห้าแสนล้านบาทเนี่ยนะคะเป็นเพียงกรอบวงเงินไม่ได้จะกู้ทั้งหมดนะ
ครับ
เป็นการเตรียมความพร้อมล่วงหน้านะคะ
อืม
เพื่อรับมือกับผลกระทบหลังการเจรจา
อืม
เพราะอาจจะต้องโดนเรียกเก็บที่ สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอยากจะให้รอก่อน รอผลของการเจรจาก่อนค่ะ
อืม
ว่าจะออกมาเป็นในรูปไหนยังไงกันแน่
ซึ่งโดยเฉพาะเรื่องของการกู้เงินห้าแสนล้านนี่ก็มีทั้งอดีตรัฐมนตรีอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะ
อืม อืม
<laughs> ยังไม่ค่อยเห็นด้วยบอกว่ามันอาจจะเหมือนกับเร็วเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ
เร็วเกินไปหรือเปล่าอาจจะต้องดูอีกระยะหนึ่งแล้วก็อย่างที่คุณพิชัยบอก
ค่ะ
มันเป็นกรอบวงเงิน
ค่ะ
ซึ่งมันอาจจะกู้ไม่ได้เยอะ
ค่ะ
อืมครับ
อย่างท่านนายกเองก็เพิ่งจะไปปาฐกถา
ครับ
แล้วก็พูดถึงกรณีนี้ด้วยนะคะ บอกว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจ
อืม
ก็คือมอนิเตอร์อยู่
ครับ
ติดตามอยู่ตลอด เรื่องของการประเมินตัวเลขทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็พยายามที่จะหาแนวทางในการแก้ไข
อืม
รวมถึงท่านนายกเนี่ยยังพูดไปถึงอย่างที่พี่ป้อมบอกก็คือเป็นเพราะเสถียรภาพทางการเมืองด้วย
อืมใช่ใช่ใช่
นะคะ ก็คือพอรัฐบาลเนี่ยอยากจะเดินหน้าหรือว่าทำนโยบายอะไรออกมาสักอย่างหนึ่ง
อืม
ปรากฏว่าอ่า มีอุปสรรค
ใช
พูดนี้ดีกว่ามีอุปสรรคเยอะนะคะ
่ อืมครับ ครับ
ก็เลยทางหน่วยงานหรือว่าองค์กรต่างๆที่เขาออกมาประเมินตัวเลขทางเศรษฐกิจของไทยเนี่ยอาจจะมองในส่วนนี้ด้วยหรือเปล่า
อืม ใช่
ว่าเราเนี่ยไม่มีเสถียรภาพ มากพอที่จะแก้ไขปัญหา
อืม
ในอนาคตเฮ้ยอันนี้น่าสนใจ
จนทำให้ แนวโน้มของเรานี่มันต่ำที่สุด ในอาเซียนเลยเนี่ยอันนี้น่าน่าเป็นห่วงอยู่ครับ
ค่ะ
แล้วอืม
ก็เลยเราก็เลยอยากจะฟัง
อืมครับ
ความคิดความเห็นนะคะ
ครับ
ของนักวิชาการจริงๆก็มีนักวิชาการหลายๆท่านที่ออกมาให้ความคิดความเห็นหรือว่ามุมมองเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มากพอสมควรเลยซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็นัดไว้ท่านหนึ่งด้วย
อืม ครับ อืม โอ้ครับ
เดี๋ยวมาพูดคุย
อืม
กับสื่อเศรษฐกิจของเราค่ะ
ครับ
และตอนนี้เราก็อยู่กับอาจารย์นนฤทธิ์พิศลยบุตรนะคะนักวิชาการอาวุโสสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า ที ดี อาร์ ไอ พร้อมให้สัมภาษณ์กับเราแล้วนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับเป็นไงครับมูดี้สมาประเมินผลเชิงลบกับประเทศไทยมันดูมีความน่าตระหนกตกใจยังไงบ้างครับ
อืม
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องเล่าให้ฟังเกริ่นนำก่อนนะครับว่าบริบทของมันคืออะไรนะครับ บริษัท Moody เนี่ยเป็นบริษัทที่จัดอันดับเครดิตนะครับ คำว่าจัดอันดับเครดิตคืออะไรนะก็เหมือนกับเวลาที่เราไป ขอกู้นะครับสินเชื่อนะครับ แต่ละคนเนี่ยก็จะต้องถูกจัดอันดับเครดิตว่าน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน แล้วมันก็จะเป็นผลต่อเนื่องไปยังตัวแปรหนึ่งนะครับ หรือปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือดอกเบี้ย
ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือคนที่มีเครดิตดีนะครับ มักจะถูกมองว่ามีความเสี่ยงต่ำก็มักจะได้รับดอกเบี้ยที่ดีๆนะครับดอกเบี้ยเงินกู้ที่ต่ำไปตามไปด้วย
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าคุณเครดิตไม่ดีเนี่ยนะครับ เจ้าหนี้เขาก็จะลังเลใจนะครับ ว่าจะให้กู้ดีหรือเปล่ารวมถึงดอกเบี้ยที่ต่อให้ปล่อยกู้มาก็จะแพงนั้น Moody เนี่ยเป็นคนจัดทำข้อมูลตรงนี้ ก็คือมาประเมินประเทศต่างๆ แล้วก็มา ช่วยให้ข้อมูลว่าประเทศต่างๆนี้มีสถานะมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะ
ทีนี้สิ่งที่ปรากฏนะครับ ปัจจุบันก็คือตัว Moody เนี่ยนะครับ ยังไม่ได้ปรับ เครดิต พูดง่ายๆก็คือเครดิตเราเนี่ยยังอยู่ในระดับเดิมนะครับ แต่ว่านะครับนอกจากการที่เขากำหนดว่าประเทศไหนเครดิตสูงเครดิตต่ำเครดิตดีมากน้อยแค่ไหนในระดับใดแล้วเนี่ยสิ่งที่ Moody มักจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยก็คือสิ่งที่เรียกว่าทิศทางแนวโน้มนะหรือที่เขาเรียกว่า
อืม
outlook
ค่ะ
โดยผลการจัดอันดับล่าสุดเนี่ย Moody นะครับยังคงสถานะเรตติ้งแบบเดิม แต่ว่าส่งสัญญาณเตือนว่า outlook หรือทิศทางเนี่ยมันดูแย่ลง
อ๋อ
อืม
ซึ่งเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าอย่างแรกก็คือเนื่องจากเครดิตเรตติ้งเราอยู่แบบเดิมเพราะฉะนั้นต้นทุนทางด้านการเงินต่างๆยังไม่เปลี่ยน นะครับ เพราะฉะนั้น อย่างแรกก็ต้องสบายใจในแง่นี้ก่อนว่ามันไม่ได้เป็นข่าวแย่มาก
ค่ะ
แต่การที่เขาปรับ outlook นะครับออกมาเป็น negative หรือภาพในแง่ลบเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่ามันมีความเสี่ยง ว่าถ้าเราไม่ปรับปรุงตัว เรายังทำอะไรที่ ทำให้เกิดความสุ่มเสี่ยงต่อเสถียรภาพความมั่นคงของประเทศนะครับเรายังไม่สามารถรับมือกับ ประเด็นปัญหาทางด้านเศรษฐกิจโลกที่มันกระทบเข้ามาเช่นนโยบายของทรัมป์เนี่ย ก็มีความเป็นไปได้ว่าเรตติ้งหรือการจัดอันดับในอนาคตมันจะแย่ลง ซึ่งถ้าเกิดแบบนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้นะครับต้นทุนทางการเงินมันสูงขึ้นพูดง่ายๆก็คือเวลาเราจะไปขอกู้ ที่ใดๆต่างๆจะในประเทศนอกประเทศเนี่ยเราก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มมากขึ้นพอต้นทุนทางการเงินมันมากขึ้นเนี่ยแน่นอนมันส่งผลกระทบในวงกว้างแน่นอนนะธนาคาร อะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องปรับนะครับ ดอกเบี้ยอะไรต่างๆตามไปด้วย กลับมาที่ตัว Outlook นะครับว่าแล้วสาระสำคัญของ Outlook ตัวนี้ว่าทำไมมันถึง negative นะครับปัจจัยที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะต้องบอกก่อนว่า ปัจจัยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากต่างประเทศพูดง่ายๆก็คือตัวนโยบายทรัมป์นี่แหละ
ค่ะ
อืม
และถ้าเราไปดูนะครับมันจะมีการจัดอันดับกลุ่มว่านะทุกท่านคงทราบกันดีผมคงไม่ต้องเกริ่นนะว่าทรัมป์เนี่ยมีการออกนโยบายเรื่องของมาตรการตอบโต้ทางการค้านะเขาเรียกว่า reciprocal tariff ซึ่งมันจะทำให้การค้าขายสินค้านะโดยเฉพาะยิ่งที่ไปที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมันได้รับผลกระทบมันจะเข้ายากขึ้นต้นทุนมันจะสูงขึ้น
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญก็คือในการที่เขาประกาศออกมาเนี่ย เขามีการประกาศกลุ่มประเทศด้วยประมาณ สิบสี่ถึงสิบแปด ประเทศที่นะครับเป็นประเทศที่ได้รับ tariff หรือมาตรการของทรัมป์เนี่ยสูง และประเทศไทยเป็นหนึ่งในนั้น
ค่ะ
ครับ
และในแง่นี้เองนะครับมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าผลกระทบโจทย์ปัญหาของเราเนี่ยมันรุนแรงมากเราเป็นหนึ่งประเทศที่ได้รับภาษีสูงมากนะ maximum ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเฉพาะ reciprocal tariff ไม่รวม tariff มาตรการอื่นๆที่มีแยกย่อยลงไปอีก ซึ่งตรงนี้ถือว่าสูงมากนะ baseline โดยทั่วไปเขาโดนกันประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือ baseline แต่แต่ละประเทศจะโดน add on เท่าไหร่อันนั้นอีกเรื่องแต่ของไทยเราโดนมา สามสิบหก มาสู่ส่วนที่สองนะครับก็คือ บริบทของภาครัฐ บริบทของภาครัฐคืออะไรก็คือที่ผ่านมาเราจะเห็นนโยบายภาครัฐเนี่ยมันมุ่งเน้นแต่เรื่องของภาพระยะสั้น รัฐบาลชุดนี้เข้ามานะครับพยายามจะดันนโยบาย Digital Wallet ซึ่งเป็นการกระตุ้นแจกเงินระยะสั้น
ค่ะ
แจกไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดผลกระทบกระตุ้นเศรษฐกิจบ้างแต่ สักพักมันก็หายไปนะครับ เหมือนกับการให้ปลาที่มันไม่ได้ก่อให้เกิดความยั่งยืนในระยะยาว คนมันไม่สามารถหาปลาเองได้ เพราะฉะนั้นในแง่นี้เองเนี่ย สิ่งเสียงที่กังวลใจออกมาก็คือ ถ้ามาตรการที่เราใช้ในการแก้ไขปัญหาตัวทรัมป์เนี่ยมันยังเป็นแค่การลูบหน้าปะจมูกแบบเดิม มันยังเป็นเรื่องของการแจกเงินโดยที่เราไม่ได้พยายามที่จะแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างทำยังไงให้ประชาชนสามารถหาปลาได้เองทำไงให้เศรษฐกิจเติบโตได้อย่างระยะยาวทำยังไงให้เราสามารถกลับมาส่งออกได้ดี ท่องเที่ยวกลับมาเติบโต ถ้าเราไม่สามารถตอบโจทย์ลักษณะนี้ได้เนี่ยมันก็จะเป็นความเสี่ยงนะครับ เพราะว่าหนี้สาธารณะของเราเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ปัจจุบัน จี ดี พี เราเนี่ยมันเติบโตตามไม่ทัน มันเลยทำให้เรโชหรือสัดส่วนหนี้ต่อรายได้ของเราเนี่ยมันดูไม่ดีครับ
ครับ
ค่ะ ในมุมมองของอาจารย์อาจารย์มองว่าเราควรจะทำอะไรก่อนเป็นเรื่องเร่งด่วนณตอนนี้อะค่ะอาจารย์
คืออย่างแรกผมคิดว่า policy direction ควรจะต้องชัดเจนนะครับหนึ่งแน่นอนเราเผชิญกับ reciprocal tariff นะครับของทรัมป์และทรัมป์บอกว่าเขาให้เวลา เก้าสิบ วันที่จะต้องเข้าไปเจรจาเพราะฉะนั้นเราต้องหาทางเข้าไปเจรจาและผ่อนหนักให้เป็นเบาให้ได้มากที่สุด
ค่ะ
เพราะว่า tariff ที่มันสูงนะครับ และขณะเดียวกันเนี่ยทรัมป์เนี่ยให้ tariff แต่ละประเทศไม่เท่ากัน มันจะส่งผลกระทบต่อความสามารถในการแข่งขันทันที เช่นถ้าเกิดว่าเราโดนภาษีสูงกว่าชาวบ้านคู่แข่งของเราที่ถ้าเกิดต้นทุนใกล้เคียงกันแน่นอน เราก็ต้องสูญเสียตลาดความสามารถในการแข่งขันตรงนั้น เพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งเร่งด่วนเลยคือเรื่องของการเจรจาลดหนักให้เป็นเบานะครับ แล้วก็มีการพยายามรักษาผลประโยชน์ของประเทศ ก็คือพูดง่ายๆไม่ใช่ว่า เราไปแล้วเราจะแบกค่าให้ทุกอย่างนะคือแยกเล่าเบาๆนิดนะว่ามันมีบางประเทศที่เขาเข้าไปแบบที่ให้ทุกอย่างเลย เช่นบอกว่าจะลดภาษีเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยอะไรต่างๆนานา แต่ว่าการให้แบบนั้นเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงความเสี่ยงด้วยว่าแล้วผลกระทบต่อการจ้างงานในประเทศจะเป็นยังไง
ค่ะ อืม
ผลกระทบต่อเกษตรกรจะเป็นยังไง ผลกระทบต่อธุรกิจนะครับ ความมั่นคงอะไรต่างๆ มันมีหลายมิติ เพราะฉะนั้นการเจรจาผ่อนหนักเป็นเบาของผมจึงไม่ใช่ว่าเราผ่อนแล้วให้มันกลายเป็นศูนย์ แต่ว่าทำยังไงให้คำนึงถึงนะครับ ผลกระทบต่อประเทศรวมทั้งการมีเกียรติมีศักดิ์ศรีด้วย คือไม่ใช่ว่าไปหมอบคลานเข้าเขาอยากได้อะไรก็เอาเพราะฉะนั้นอันนี้คือประเด็นแรก
ค่ะ
ประเด็นสองที่สำคัญนะครับ หลังจากที่เรามองในเรื่องของการลดหนักเป็นเบาแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาพิจารณาว่าการรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจในระยะต่อไปจะเป็นอย่างไร เครื่องมือของภาครัฐที่ใช้มีอยู่สองเครื่องมือที่สำคัญนะครับหนึ่งก็คือเครื่องมือที่พยายามรักษาเสถียรภาพในระยะสั้น พูดง่ายๆก็คือแจกเงิน กับสองก็คือเครื่องมือปรับโครงสร้างเศรษฐกิจที่จะสร้างนะครับเม็ดเงินสร้างรายได้ให้กับประชาชนในระยะยาวนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาเรียกเขามักจะเรียกกันว่าการปรับโครงสร้าง โจทย์ของภาครัฐคือต้องชัดเจนว่าน้ำหนักของแต่ละส่วนเนี่ยมันควรจะให้น้ำหนักเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราต้องมีการเร่งผลักดันเนี่ยเราจะหนักไปทางแจกเงิน หรือเราจะหนักไปในทางปรับโครงสร้าง ทีนี้ผมอยากชวนดูนะครับ ผลการประเมิน Impact ของนโยบายทรัมป์ หลังๆมันมีหลายภาคส่วนที่ออกมาให้ข้อมูลนะครับ ตั้งแต่ต่างประเทศก็จะมี ไอ เอ็ม เอฟ ออกประมาณการออกมา ในประเทศมีทั้ง บี โอ ที นะครับ สภาพัฒน์ก็ออกประมาณการออกมาว่าผล ของนโยบายทรัมป์ถ้าเข้ามากระทบเศรษฐกิจไทยจะมากน้อยแค่ไหน ซึ่งทุกสถาบันให้ข้อสรุปที่ใกล้เคียงกันก็คือ การลดลงของ จี ดี พี นะครับ คือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีนโยบายทรัมป์เนี่ยประมาณการจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้าถึงสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่หลังจากนโยบายทรัมป์จะอยู่ต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์
อืม
แกปหรือช่องว่างเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนั่นก็คือผลของนโยบายทรัมป์ที่คาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆของ จี ดี พี ถ้าเรามอง จี ดี พี ที่ สิบแปด ล้านล้านแปลว่าเงินขนาดเศรษฐกิจมันจะเล็กลงกว่าที่ควรจะเป็นไปประมาณ สองแสน ล้าน ในแง่นี้นะครับผมอยากตั้งข้อสังเกตว่า วิกฤตที่เราเผชิญอยู่ครั้งนี้มันเป็นวิกฤตไม่ใหญ่ ถ้าเราเทียบกับต้มยำกุ้ง crisis ตอนนั้นเศรษฐกิจเราติดลบ ถ้าเราเทียบกับ hamburger crisis เราก็ติดลบ ถ้าเทียบกับโควิด สิบเก้า เราก็ติดลบ แต่ว่ารอบนี้ลดลงแค่
ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองไม่เยอะ เพราะฉะนั้นข้อเสนอของผมยังเร่งด่วนก็คือรัฐไม่ควรจะเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจ ไม่ควรจะแจกเงินแล้ว แต่ควรจะเอาระดมสรรพกำลังทั้งหมดไปเน้นการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ เพราะมันเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องดำเนินการอย่างรวดเร็ว
อืม
ค่ะ
เนี่ยอันนี้จึงเป็นข้อเสนอข้อสองที่ผมคิดว่าสำคัญครับ
ครับ
ค่ะ
ถือว่าชัดเจน
ค่ะ
นะเป็นข้อแนะนำที่ดีสำหรับภาครัฐที่จะต้องดำเนินนโยบาย อย่างเร่งด่วน
ใช่ค่ะ
นะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ นริศมากนะครับที่มาให้ข้อชัดเจนในเรื่องของ อาภาพรวมทางเศรษฐกิจและก็การปรับอันดับของ Moody's นะฮะขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณค่ะ อาจารย์สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ะ
สวัสดีครับ